สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ สาม นาทีกับ Copilot วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องฟีเจอร์ที่น่าสนใจของ Microsoft Copilot ครับ คือการสรุปบทความหรือข้อความจากเอกสาร พี ดี เอฟ และไฟล์ Microsoft Word โดยใช้เวลาเพียงไม่กี่คลิกเท่านั้นเองครับ เริ่มต้นจากการที่เราเปิดโปรแกรมเบราว์เซอร์ Microsoft Edge ขึ้นมา จากนั้นคลิกที่ไอคอน Copilot ทางด้านขวามือ หากว่ามันขึ้นหน้าจอแบบนี้ ให้ลองล็อกอินใหม่หรือว่ากด เอฟ ห้า เพื่อ Refresh ให้โปรแกรมโหลดอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่โหลดโปรแกรม Microsoft Copilot เสร็จเรียบร้อยแล้ว หน้าตาจะขึ้นมาเป็นแบบนี้ครับ เราจะไปคลิกปุ่มแนบไฟล์กันครับ เลือกไฟล์ พี ดี เอฟ ขึ้นมา กดโอเคแล้วรอการอัปโหลดสักครู่หนึ่ง โดยมีข้อสังเกตคือ ไฟล์ที่จะอัปโหลดต้องมีขนาดไม่เกิน ห้า เมกะไบต์นะครับ เมื่อโหลดไฟล์เสร็จแล้ว เราก็เขียน prompt ให้กับ Copilot ครับว่า เราอยากจะให้ช่วยสรุปบทความ สรุปประเด็นสำคัญของรายงานนี้ให้หน่อย หรือพิมพ์ว่าช่วยสรุปบทความนี้ให้หน่อย โปรแกรม Copilot จะช่วยดึงเฉพาะประเด็นที่สำคัญในเอกสารมาให้ ซึ่งจะช่วยประหยัดเวลาในการอ่าน แล้วสรุปบทความด้วยตัวเองแน่นอนครับ หรือถ้าหากว่าเรามีเอกสาร Microsoft Word เช่น เอกสารแบบนี้ครับ มีข้อความยาวๆ หรือเป็นรายงานยาวๆ เราก็แค่ทำการเลือกเอกสารทั้งหมด แล้วทำการ Copy แล้วนำไปวางที่ Copilot โดยเขียนพร้อมว่าให้ช่วยสรุปบทความ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันครับ แต่มีข้อจำกัดก็คือ สามารถรองรับข้อความได้ไม่เกิน ห้าพัน ตัวอักษร เสร็จแล้วกดคลิกครับ ให้ Copilot ช่วยสรุปบทความเป็นหัวข้อย่อยๆ ให้เราได้ทันทีเลยครับ เห็นไหมครับว่า Copilot ช่วยทำให้เราประหยัดเวลาในการทำเอกสารมากยิ่งขึ้น และช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานให้ดียิ่งขึ้น หวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์จากการดูคลิปนี้นะครับ แล้วเมื่อได้ผลอย่างไร โปรดคอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะครับ พบกับไอเดียใหม่ๆในการใช้ Copilot ได้ในคลิปหน้า ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ